สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ต้อย เศรษฐา แพ้คีโมหนัก ลูกสาวพาเข้าโรงพยาบาลรอบสอง ทำเอาหลายคนเป็นห่วงสุขภาพของนักแสดงอาวุโสอย่างต้อย เศรษฐา ศิระฉายา เมื่อลูกสาวอีฟพุทธิดา ได้โพสต์รูปพาคุณพ่อกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้ง หลังจากที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้เพียง2 วัน เพราะอาการแพ้คีโม รอบนี้คุณพ่อต้องให้คีโมทีหน่อย รอบนี้ 3 อาทิตย์ครั้ง น่าจะมีผลมาจากคราวที่แล้ว ด้วยร่างกายที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ และต้องให้ยาอีก พอยาเข้าร่างกายก็ยังไม่ได้ 100% เลยมีอาการแพ้มาก หลักๆก็คลื่นไส้ พอคลื่นไส้ก็ทานไม่ได้ เลยไม่ค่อยยอมทาน ช่วงแรกๆมันก็จะเหมือนผลข้างเคียงจากการให้คีโม เริ่มจากท้องอืดท้องผูกกินไม่ได้ และต่อมาก็ท้องเสีย แต่คราวนี้ท้องเสียยาวมาก ท้องเสียตั้งแต่วันที่ 4 และ 5 มาจนถึงปัจจุบัน เพิ่งหยุดถ่าย และค่อนข้างอันตราย ครั้งที่แล้วอาเจียนมาคราวนี้เป็นเรื่องท้องเสียเยอะมาก บวกกับกินอะไรไม่ได้ และพอท้องเสียด้วย เราก็ห่วงกลัวว่าจะเพลียมากและขาดน้ำ กลัวจะมีอย่างอื่นแทรกซ้อน ซึ่งก็สามารถติดเชื้อได้ง่าย เพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรง กลับบ้านไปแล้วก็ถ่ายเป็นสิบๆรอบต่อวัน มันก็ไม่ไหว อยู่บ้านได้แค่2 วัน ก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาลใหม่ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ